ไอเทมใหม่ครับสำหรับคนที่รักเทคโนโลยีรักเสียงเพลงนะครับ แล้วต้องบอกว่าใส่แล้วดูดีมีสไตล์ ช่วยเติมพลังให้กับคุณในทุกกิจกรรมผ่านเสียงเพลงกับตัวนี้เลยครับ BOSE QuietComfort Ultra Earbuds ครับ Q TAYMEE ครับ คลิปนี้พบกับไอเทมใหม่ล่าสุดครับ และนี่คือ BOSE QuietComfort Ultra Earbuds ครับ หูฟังที่จัดเทคโนโลยีในเรื่องของเสียงนี้มาแบบเต็มเลยนะครับ แต่ที่โดดเด่นสุดๆ และผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนนั่นคือตัวนี้เป็นหูฟังที่ใส่แล้วสบายหูที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเทียบกับตัวไหนที่ผ่านมาที่ผมเคยรีวิวหรือใช้มา ยังไม่มีตัวไหนใส่สบายเท่าตัวนี้เลย เป็นยังไงไปรีวิวกันเลยครับ
น่าจะพอเห็นแล้วนะครับว่ามันดูดีขนาดไหนสำหรับ BOSE QuietComfort Ultra Earbuds นะครับ บอกเลยว่าสวมใส่ได้ง่ายและที่สำคัญคือสบายมากๆครับ เพราะว่าเขามีจุหูฟังพร้อมแถบเพิ่มความกระชับนะครับในขนาดต่างๆนะให้เราได้เลือกใช้กัน คือไขว้กันไปไขว้กันมาเนี่ยได้ถึง 9 รูปแบบนะครับ เรียกว่าเยอะมากๆ เพื่อการสวมใส่ที่กระชับพอดีกับหูของแต่ละคนที่สุดนะครับ และไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เข้าได้หมดใส่ในวันที่สบายๆนะครับ ใส่ทำงานใส่ออกกำลังกาย เดินทางท่องเที่ยวต่างๆ นี่ก็ได้หมดเลยครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 6 ชั่วโมงนะครับในโหมดธรรมดาแล้วก็สูงสุดที่ 4 ชั่วโมงในโหมด Immersive Audio ครับและเคสชาร์จเองก็ดูดีไม่แพ้กันเลยนะฮะ พร้อมกับความสามารถชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มได้อีกถึง 3 ครั้งครับ รวมทั้งหมดเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 24 ชั่วโมงกันเลย แถมเติมแบตระหว่างวันได้โดยการชาร์จ 20 นาทีเนี่ยคุณจะสามารถใช้งานฟังเพลงได้ถึง 2 ชั่วโมง สำหรับผมก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวครับ เชื่อมต่อง่ายๆด้วยบลูทูธ 5.3 นะครับ ระยะการใช้งาน 10 เมตรนะครับ หรือว่าจะเป็น Google Fast Pair ก็ทำได้รวดเร็วมากๆ โดยการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันมีชื่อว่า Bose Music ครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ซึ่งในตอนแรกนี่เขาก็จะแนะนำทุกขั้นตอนในการตั้งค่าเริ่มต้นปรับแต่งต่างๆ อย่างละเอียดเลยครับ จากประสบการณ์การใช้งานบอกเลยว่าเสียงดีมากนะครับ ไม่ว่าจะฟังเพลงดูหนังเองคือเต็มอรรถรสแบบสุดๆเลย ระบบตัดเสียงรบกวนเทคโนโลยี Custom Tune ครับ โดยเขาจะวิเคราะห์รูปทรงหูของเราแน่นอนว่าหูของแต่ละคนทรงมันไม่เหมือนกัน เขาก็จะทำการปรับรายละเอียดเสียงพร้อมตัดเสียงรบกวนอัตโนมัติให้แต่ละคนเลย และคุณจะได้รับการตัดเสียงรบกวนระดับ World Class เลยครับ ระบบตัดเสียงจะมีทั้งโหมด Quiet ครับที่ตัดเสียงรบกวนแบบขั้นสุดนะครับ อยู่ในโลกส่วนตัวกันเลยทีเดียวนะครับ มีโหมด Aware นะครับที่ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงรอบข้าง ใช้ในการพูดคุยสนทนากับคนอื่นๆได้ โดยที่คุณไม่ต้องถอด earbud นะครับ แล้วก็ในโหมด Aware เนี่ยคุณสามารถเปิด Active Sense ได้นะครับ ก็คือถ้าเสียงรอบข้างที่เราได้ยินเนี่ยมันดังเกินไปนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยจะ adjust noise cancellation มาให้เราให้เสียงที่ดังเกินไปเนี่ยลดลงมาครับ แต่เรายังคงได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ แล้วก็ยังมีโหมด immersion ครับที่ตัดเสียงรบกวนอย่างเต็มรูปแบบพร้อมกับเปิดใช้ immersive audio ด้วย พูดถึง Bose Immersive Audio นะครับเป็นระบบเสียงขั้นสุดยอดเลย สามารถกระจายเสียงรอบทิศทางนะครับ โดยจะย้ายสิ่งที่เราได้ยินครับเหมือนมาอยู่ตรงหน้าเรารอบๆเราเลยนะครับ ฟังเพลงเนี่ยก็เหมือนว่าเจ้าของเพลงมาเล่นอยู่ตรงหน้าเลย คือเขาทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมีมิติสมจริงแบบสุดๆครับ อันนี้คือฟีเจอร์ที่อยากให้ลองเล่นกันมากๆครับ คือสุดยอดเลยในตัวนี้ ผมรับรองว่าใครเป็นสายฟังเพลงดูหนังนี่ฟินกันแบบสุดๆ มีให้เลือก 2 แบบนะครับ นั่นก็คือ Still นั่นเอง Still เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเราได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงทิศไหนทิศนั้น อย่างเช่น มือถืออยู่ตรงนี้นะครับ เวลาคุณหันซ้ายหันขวาเนี่ยเสียงมันก็จะมาจากฝั่งที่มือถืออยู่เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือแบบ motion เนี่ยก็คือไม่ว่าคุณจะหันไปทางไหนคุณก็จะได้ยินเสียงแบบซ้ายขวาเท่ากันนะครับ และตัวนี้ยังรองรับ Snapdragon Sound ได้อีกด้วยนะครับ
จากที่ได้ทดลองใช้นะครับเจ้า BOSE QuietComfort Ultra Earbuds ตัวนี้เนี่ยเขาจูนเสียงมาให้ฟังได้เกือบทุกแนวเลยนะครับ ที่เอาไปลองฟังดูไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปนะครับ เพลงร็อกเองนะครับ หรือว่าเพลงแบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ คือทำเสียงมาได้ดีหมดเลย บวกความสามารถของ Immersive Sound เข้าไปคือมันแบบฟินมากๆนะครับ และสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงที่แนวแบบมีเบสนะครับ ตัวนี้ก็มีเบสให้เหมือนกันครับกำลังดีเลย เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ครับสำหรับใครที่ซื้อตัวนี้ไปก็สามารถฟังได้ทุกแนวครับ
ในหูฟังหนึ่งข้างเนี่ยมีไมค์ให้ถึง 4 ตัวด้วยกัน
มาลอง test ไมค์กันนะครับว่าตัวนี้ตัดเสียงได้ดีขนาดไหน
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม Q TAYMEE นะครับ และนี่คือการ test เสียงนะฮะจากไมค์เวลาเราใช้งานในการคุยโทรศัพท์นะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างกับตัวนี้เลย BOSE QuietComfort Ultra Earbuds ครับ สวัสดีครับ Q TAYMEE นะครับ และนี่เป็นการ test ไมค์ครับของ Bose Quiet Comfort Ultra Earbuds นะครับ ว่าถ้ามีเสียงอื่นๆรบกวนอยู่เนี่ย เปิดเพลงไปด้วยคุยไปด้วยเสียงเป็นยังไงครับ มาพร้อมกับการควบคุมแบบสัมผัสด้วยนะครับ อย่างการแตะ 1 ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเล่นหรือว่าหยุดเพลง แตะ 2 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเล่นเพลงถัดไป สไลด์ขึ้นนะครับ จะเป็นการเพิ่มเสียง ส่วนสไลด์ลงก็จะเป็นการลดเสียง คำสั่งที่พูดไปเนี่ยก็จะใช้ได้ทั้งหูซ้ายหูขวาเลย แต่จะมีการปรับ option ได้ 1 คำสั่งนั่นคือการกดค้างนะครับ ก็จะปรับแยกได้ทั้งซ้ายและขวา ซึ่งอันแรกเลยคือเปลี่ยนโหมดนะครับ คำสั่งที่ 2 คือเป็นการเปิด Immersive Audio และคำสั่งที่ 3 ก็คือการใช้ Voice Assistant นั่นเอง ซึ่งอย่างของผมเองเนี่ยเซตหูซ้ายให้กดค้างไว้เป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็เวลาเราบางทีอยากจะได้ยินข้างนอกบ้าง บางทีอยากจะเปิด ANC บ้าง หรือบางทีอยากจะเปิด Immersive Audio บ้างนะครับ ก็เลยต้องเป็น 1 คำสั่งแหละที่ผมต้องเซตไว้ข้างใดข้างหนึ่ง ตัวหูฟังเองมี in-ear detection ด้วยนะครับ ก็เมื่อเวลาเอาหูฟังออกเนี่ย ตัวคอนเทนต์หรือเพลงก็จะหยุดเล่นเองนะครับ แล้วพอเราใส่กลับเข้าไปที่หูเนี่ย มันก็จะเริ่มเล่นต่อได้เลย ในส่วนของแอปพลิเคชันยังสามารถปรับค่าต่างๆเพิ่มเติมได้ รวมไปถึงปรับแต่ง custom นะครับ อย่างการรวมโหมด Aware ที่เราได้ยินเสียงรอบข้างเข้ากับ Immersive Audio เข้าด้วยกันเนี่ย ก็สามารถปรับได้ในนี้นะครับ หรือจะแต่ง EQ เองก็ทำได้ ซึ่งเขาก็ทำมาให้ดูดีแล้วก็ใช้งานง่ายมากครับ
และสำหรับหูฟัง BOSE QuietComfort Ultra Earbuds ตัวนี้นะครับ ที่ต้องบอกว่า โอ้โห ความสามารถนะครับ จัดเต็มจริงๆนะฮะในเรื่องของเสียงก็ดีมากนะครับ รวมไปถึงระดับ World Class เลยในเรื่องของการตัดเสียงรบกวน ใส่สบายสุดๆ ใช้งานก็ง่ายนะครับ ควบคุมด้วยระบบสัมผัสนะครับ ใช้ฟังเพลงดูหนังรับรองว่าสายคอนเทนต์สาย Entertainment ฟินแน่นอนนะครับ BOSE QuietComfort Ultra Earbuds ตัวนี้นะครับมากับราคาอยู่ที่ 11,490 บาทครับ มีให้เลือก 2 สีด้วยกัน ก็คือสีดำนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นสีขาวนั่นเอง ด้วยราคานี้ผมบอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ยังไม่เคยเจอหูฟังที่ไหนใส่สบายขนาดนี้มาก่อนเลย ตอนนี้อันดับหนึ่งเลยในเรื่องของความสบายนะครับ และแน่นอนในเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องระบบตัดเสียงรบกวนก็ระดับ world class อย่างที่บอกนะครับ ใครที่สนใจสามารถกดลิงก์ในแคปชั่นได้เลยนะครับ